สวัสดีครับผมอยู่กับผมอ้นแม็กกูดคาเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมนำรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันที่คุณลูกค้าน่าจะสนใจหลายๆคนเลยนะครับผมที่เห็นกันอยู่ด้านหลังนี่เลยเป็น TOYOTA REVO 4 ประตูคันนี้นะครับเครื่อง 2.4 คันนี้นะปี 2019 แบบนี้นะครับผมตัวนี้มาพร้อมอะไหล่แต่งมากมายอย่างที่คุณลูกค้าเห็นด้านนอกนี่ก่อนเนาะก็จะมีตัวล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปอยู่แล้วเนาะไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกให้แล้วก็จะมีแม็กมาให้นะครับผมรถอาจจะม้อมหน่อยนะต้องบอกว่ารถเพิ่งเข้ามาเลยแล้วจัดทรงเป็นทรงต่ำมาให้นะครับผมเป็นทรงยีราฟแคะนะครับผมจัดมาให้พร้อมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่าจัดได้เต็มเลยนะเริ่มต้นจากฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับผมมีอะไรมาให้อีกสำหรับคันนี้นี่มีท่อมาให้ ผมอาจจะไม่ได้สตาร์ทให้ได้ยินนะมีปลายท่อมาให้นะครับผมมีท่อมาให้มีท่อมาพร้อมมีล้อแม็กมาให้เดี๋ยวเรามาดูภายในของเขากัน ปึ๊บ นี่ตัวนี้เป็น4ประตูอย่างที่บอกนะไมล์เพียงแค่ 52,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม นี่ไมล์น้อยมากๆนะ ทีไมล์หาย เราปิดเปิดไมล์เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เห็นแล้วต้องรีบมาไม่ได้กุญแจมา นี่ 52,000 กิโลเท่านั้นแล้วพร้อมอุปกรณ์แต่งมากมายนะครับเป็น Defi ตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับผมต้องบอกงี้นะใช้งานปกติได้ทุกตัวมีวัดลงวัดรอบมาให้พร้อมนะครับผมออปชั่นของแต่งภายในก็มีภายนอกก็มีนะครับต้องบอกว่ารีบติดต่อเข้ามานะครับผมเริ่มต้นจากฟรีดาวน์อาชีพอะไรก็ออกรถได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรับเหมาหรือขายของตามตลาดนัดนะครับผมอาชีพนี้ก็ออกได้นะครับเกษตรกรนะครับลูกจ้างรับเงินสดออกได้ทุกแบบเลยนะครับผมก็ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับรถยนต์มือ2 Mac Good Car นะครับหรือติดต่อช่องทางของผมส่วนตัวได้เข้าที่ ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับผมวันนี้ผมอ้น Mac Good Car ขอตัวลาไปก่อนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ